ความหมายไพ่ทาโร่ ไพ่ชุดใหญ่ Major Arcana ไพ่หมายเลขที่ 2 The High Priestess ก็ ใบนี้นะครับ ก็ เป็นเหมือนกับรูปเนี่ยเป็นผู้หญิงสาว แต่ ในการเรียกไพ่ใบนี้เนี่ย เรียกว่าเป็นไพ่แม่ชีใหญ่ ก็คือเป็นนักบวชผู้หญิงที่มีเหมือนกับว่ามีศักดิ์ มีเหมือนกับว่ามี เป็นสังฆราชินีอะไรเงี้ย สังฆะอะไรเงี้ย เป็นราชินีพระจันทร์ นะครับ แล้วก็ มีความเป็น เพศหญิงอยู่สูง มีความเป็นศิลปะ เหมือนเป็นอาร์ตตัวแม่อะไรเงี้ยนะ แล้วก็เป็นเทพีแห่งยมโลก เดี๋ยวมาดูกันว่าทำไมเป็นเทพีแห่งยมโลก เป็นภรรยาของแบบผู้ยิ่งใหญ่ แห่งยมโลกหรือเปล่า แห่งใต้พิภพหรือเปล่านะครับ ก็ ใบนี้เนี่ย จะมีความคลุมเครือ ลึกลับ ซับซ้อน ไม่ชัดเจน แล้วก็มีความอ่อนไหว สองขั้ว สองอารมณ์ อย่างที่ว่าก็คืออารมณ์หลากหลายแบบที่เขาเรียกว่าเป็นอาร์ตตัวแม่อะไรเงี้ย คือแบบ คือเหมือนที่เขาบอกอะไรนะ มนุษย์เมนอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็แบบ มีความเป็นศิลปะ หรือถ้าเกิดว่า ด้วยความเป็นราชินีพระจันทร์น่ะ ก็จะสามารถที่จะ มีทำอะไรที่เกี่ยวกับ ยามค่ำคืนได้ดีด้วย ก็จะโดดเด่นอีกอันหนึ่งนะครับ แล้วในมือเนี่ยมีถือเหมือนกับว่าเป็นคัมภีร์หรือถือแบบ หนังสืออยู่ แบบหนังสือโบราณที่มีรูป คำว่าโทรา T O R A โทราเนี่ย บางคนก็แปลว่ากฎแห่งธรรมชาติ หรือบางคนก็บอกว่าแปลว่าเวทมนต์ อะไรเงี้ยนะครับ ก็คือไพ่ใบนี้ก็เลยเหมือนแบบออกเป็นแนวที่ เหมือนกับแบบ ผู้มีความรู้ทางด้าน เวทมนต์หรือไสยศาสตร์ หรือความลึกลับอะไรบางอย่าง นะครับ ที่ไม่ชัดเจน นะครับ ทีนี้เรามาดูความหมาย กันเพิ่มเติมอีกในเรื่องอารมณ์ที่ซับซ้อน สับสน วุ่นวาย ถ้าเกิดอย่างนี้ก็ต้องแนะนำให้แบบ เวลาจะทำอะไรก็ต้องรอจังหวะ นะครับ เพราะว่าทำตามอารมณ์บางทีมันอาจจะผิดจังหวะได้ ก็ให้รู้จักรอจังหวะ แล้วก็ใช้เหตุผลให้มากขึ้น นะครับ ส่วนบุคลิกของไพ่หรือนิสัยไพ่เนี่ย ก็ บอกได้เลยว่า เป็นคนสวยดูสวยดูดีมีเสน่ห์ แต่เป็นแบบ เสน่ห์แบบ เย้ายวนลึกลับซับซ้อนไม่ชัดเจน เหมือนแบบหลงไหลให้น่าค้นหาอะไรประมาณนี้ นะครับ แล้วก็เหมือนอาจจะสามารถมีความสามารถในการควบคุมผู้ชายได้อะไรอย่างเงี้ย ให้คอยตาม แต่ก็มีอารมณ์ที่แปรปรวนขึ้นขึ้นลงลงไม่แน่นอน อ่อนไหว เรื่องนั้นก็แบบ เศร้าง่ายหรือเรื่องนี้ก็เสียใจง่ายหรือเรื่องนี้ก็แบบ โอ้ดีจังเลยไอ้เรื่องนี้ก็อย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยอ่อนไหว แต่ เจ้าหล่อนก็ถือว่าเป็นคนมีฉลาดเป็นคนฉลาดมีไหวพริบ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยยังมีเหมือนกับว่า สัญชาตญาณ ของความเป็นผู้หญิงเรียกว่ามีเซนส์ หรือมีแบบจิตวิญญาณ อะไรอย่างเงี้ยก็คือมันมีอะไรเหมือนมันรู้อะไรบางอย่างโดยที่ บางทีมันหาเหตุผลหรือไม่มีข้อมูลอะแต่คิดว่ามันรู้อะไรเงี้ย จิตสัมผัสได้อะไรเงี้ย แล้วก็เป็นคนชอบศึกษาหาความรู้ นะครับ ทีนี้มาดูรูปให้มากขึ้น ด้านรูปหน้าไพ่นะครับก็จะเป็นเหมือนกับว่าเป็นผู้หญิงสาว นั่งอยู่ระหว่างเสา สองต้น ต้นด้านหนึ่งต้นด้านขวามือของเธอเนี่ยเป็นต้นสีดำ นะครับมีตัวภาษาอังกฤษตัว B นะครับแล้วต้นอีกด้านหนึ่งเนี่ย ด้านซ้ายมือของเธอเนี่ยเป็นต้นสีขาว มี เป็นตัวภาษาอังกฤษตัว J นะครับ แล้วก็ที่เท้าของเธอเนี่ยมี พระจันทร์เสี้ยว เหมือนพระจันทร์เสี้ยวเนี่ยด้วยแบบอารมณ์แปรปรวนเนี่ย นะแล้วก็ที่มงกุฎเนี่ยก็มีพระจันทร์เต็มดวงด้วย นะแล้วก็อยู่ตรงกลางและมีพระจันทร์เสี้ยว เนี่ยอยู่ด้านข้าง อันนี้เนี่ย เป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกถึงความไม่แน่นอน ความแปรปรวนนะครับ แล้วก็มีสัญลักษณ์รูปไม้กางเขนเนี่ยอยู่บริเวณหน้าอกด้วย ก็ ไม้กางเขนอยู่บริเวณหน้าอกเนี่ย เป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกถึงการรวมกันของ ด้านบวกและด้านลบ คือ ก็ยังแบบตกลงจะเป็นบวกหรือเป็นลบเนี่ยก็คือเพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่ได้ไพ่ใบนี้เนี่ย สามารถเลือกจะทำอะไรดีๆก็ได้ หรือสามารถที่จะ เลือกทำอะไรตามอารมณ์ที่แบบ ลบๆหรือร้ายๆหรือดักๆในด้านมืดมืดก็ได้คือไม่แน่นอนอ่ะตกลงจะแบบเป็นคนดีหรือคนไม่ดีไม่แน่ ไพ่ใบนี้ไม่ได้บ่งบอกเลยว่าจะเป็นคนดีหรือคนไม่ดีนะครับ ต่อไป มาดูข้อมูลเกี่ยวกับตำนานเทพนิดนึงนะครับ ก็ อันเนี้ยเธอจะเป็นเทพี เพอร์เซโฟนีนะครับอันนี้จะเป็นชื่อเทพประจำตัวเธอชื่อเทพ เพอร์เซโฟนีนะครับ เป็นบุตรสาวแท้ๆของเทพเจ้าซูส นะครับเทพเจ้าซูส แล้วก็แม่ของเธอก็เป็นเทพีดิมิเตอร์ นะครับ ซึ่งเทพีดิมิเตอร์เนี่ยในไพ่ชุดใหญ่เนี้ยก็คือ The Empress และซูสก็คือ The Emperor นะครับ ก็เรียกว่า Empress เป็นแม่ Emperor เป็นพ่อนะครับแล้วก็ Hades เนี่ยเป็นสามีของเธอ แต่ Hades เนี่ยในไพ่สำรับนี้ก็คือ The Death นั่นเอง เป็นเขาเรียกว่า เทพแห่งความตาย นะครับแล้ว ที่เธอไปเป็นภรรยาของ เทพฮาเดสอันนี้เนี่ยก็คือ ถูกลักพาตัว ถูกจับตัว ลงไปเป็นภรรยาใต้พิภพเพราะว่าเทพเจ้าฮาเดสเนี่ยเหมือนเป็นเทพแบบผู้ยิ่งใหญ่อยู่ใต้พิภพนั่นเอง และเทพฮาเดสเนี่ย ก็คือเป็นน้องแท้ๆของพ่อก็คือเป็นน้องของซูสน้องของ The Emperor ก็คือเป็นอาแท้ๆของเธอนั่นเอง โอ้ยตำนานเทพวุ่นวายจังหนออะไรเงี้ย ก็เลยเหมือนเธอจึงเป็นคนที่ มีความลึกลับซับซ้อนชีวิตแบบแปลกๆแล้วก็แบบชีวิตต้องแบบอยู่ใต้พิภพ6 เดือนอยู่บนโลกอยู่กับพ่อกับแม่อีก6 เดือนอะไรเงี้ยเนี่ยทุกอย่างมันจะแบบไม่แน่นอน ไม่ชัดเจน กลับไปกลับมานะครับ ก็ แล้วก็แต่ที่สำคัญ คือในเบื้องลึกจริงๆของเธอเนี่ย เป็นคนที่ไร้เดียงสาและชอบการเรียนรู้ด้วย โอ้โห รายละเอียดเยอะจริงๆต่อมาเรามาดูในเรื่อง ดาวประจำตัวเธอ ดาวประจำตัวเธอหรือประจำไพ่ใบนี้เนี่ยก็คือเป็นดาวจันทร์นะครับราชินีพระจันทร์ดาวก็ต้องดาวจันทร์ แต่เป็นดาวจันทร์ที่ตำราตะวันตกเนี่ยจะบอกว่าเป็นดาวจันทร์ธาตุดิน แต่บางตำราเช่นกันก็จะบอกเป็นธาตุน้ำ เพราะว่าพระจันทร์กับน้ำขึ้นน้ำภาวะน้ำขึ้นน้ำลงเนี่ยเป็นอะไรที่ อยู่คู่กันอยู่แล้วนะครับ ก็ถือว่าตามบัญชีตามตำราหลักๆเป็นธาตุดิน แต่ ธาตุน้ำเป็นบางตำราละกันนะครับ ต่อไปก็คือด้านการงาน ถ้าเกิดถามว่าจะได้งานไหมหรือลักษณะงานเป็นยังไง เนี่ย จะได้งานไหมเนี่ย เราขึ้นไพ่ใบนี้เนี่ย ก็ ตอบว่ายังไม่ชัดเจนให้ความหาความรู้ไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยคือยังไม่รู้จะได้ไม่ได้แต่ถ้าเป็นลักษณะงานเนี่ยก็จะเป็นงานเกี่ยวกับ ความสวยความงามเสื้อผ้าหน้าผม หรือเครื่องประดับ ความเป็นผู้หญิงนั่นแหละ ได้หมดเลย นะครับ แล้วถ้าด้านการเงินล่ะ ด้านการเงินก็จะเหมือนกับว่า จะมีการจับจ่ายใช้สอยหรือหมดไปกับ เรื่องส่วนรวมหรือเรื่องภาพลักษณ์ หรือเรื่อง ดูแลความแบบ ความเป็นผู้หญิงอะไรเงี้ย ของสวยๆงามๆอะไรเงี้ยตกแต่งประดับประดาศิลปะอะไรเงี้ย หรือ เป็นลักษณะแบบ การเงินที่ไม่ชัดเจนอะเงินนอกระบบอะไรเงี้ย หรือถ้าเป็นการเงินที่เกี่ยวพันกับเอกสารก็เป็นเอกสารที่ไม่ชัดเจนอะเอกสารลับๆเอกสารไม่ชัดเจนอะไรเงี้ย หรือ เมื่อกี้พูดถึงการใช้จ่ายที่ไม่ชัดเจนไปแล้วใช่ไหมครับหรือการใช้จ่ายที่แบบว่าเพื่อส่วนรวมหรือเพื่อภาพลักษณ์ไปแล้วนะแต่ว่าอันนี้เนี่ย เงินได้ของเธออ่ะ ก็มาจาก เพศตรงข้ามที่ช่วยเหลือ ในทางลับๆก็มีได้เช่นกัน นะครับ ทุกอย่างจะไม่ชัดเจนและลับๆซับซ้อน นะครับไม่มีอะไรที่ตรงไปตรงมากับไพ่ใบนี้ นะครับสำหรับต่อไปด้านการเรียน เป็นคนชอบความรู้ก็จะเรียนเก่ง นะครับแต่เรียนเก่งเนี่ยมักจะเหมือนกับ ในทางศิลปะ ในทางศิลป์ ในทางภาษาในทางสวยๆงามๆอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดเรียนทางด้านการคำนวณวิชาการ ไปเลยเนี่ยบางทีก็อาจจะ กลางๆไม่โดดเด่นแต่ก็ไม่ได้ถึงขนาดแย่เท่าไหร่นะครับ ต่อไป ด้านอาชีพ อาชีพเนี่ยก็เป็นได้ทั้งศิลปิน แต่เป็นศิลปินในลักษณะที่แบบ มีความติสต์แล้วก็เก็บตัวหน่อยไม่ค่อยได้ชอบออกสังคมคือทำงานเป็นศิลปินแล้วก็ชีวิตส่วนตัวก็เก็บตัวไม่ค่อยได้ออกสังคม หรือให้ใบนี้เป็นอีกใบหนึ่งนะครับที่มีเซนส์ มีเหมือนกับแบบจิตสัมผัสเพราะฉะนั้นอาชีพเป็นหมอดูได้ หมอดูแบบในลักษณะแบบใช้จิตสัมผัสเลยแหละนะครับ แล้วก็ งานศิลปะอีกด้านหนึ่งก็คือเป็นงานด้านการออกแบบดีไซเนอร์ แล้วก็เป็นนักเขียนก็ได้นักเขียนนิยายอะไรอย่างเงี้ยนิยายประโลมโลกอะไรอย่างเงี้ยหรือ เป็นเหมือนกับว่างานศิลปะในแขนงด้านการแต่งเพลงเพลงรักเพลง อกหักอะไรอย่างเงี้ย ก็จะโดดเด่นนะครับต่อไป ด้านการลงทุน ก็ควรจะเป็นหุ้นเกี่ยวกับอะไรครับ หุ้นเกี่ยวกับความสวยความงาม หรือเกี่ยวกับผู้หญิงอะไรเงี้ยเกี่ยวกับเครื่องสำอางอะไรเงี้ย หรือเกี่ยวกับแฟชั่นอะไรเงี้ย นะครับ ต่อไป ด้านความรัก ทีนี้ถ้าด้านความรักเนี่ยสำหรับคนโสด ก็บอกได้เลยว่าคลุมเครือไม่ชัดเจนไม่แน่นอนหรือ ไปจนถึงอาจจะไม่สมหวัง ถ้าถามว่าแบบ เนี่ยได้ใบนี้แล้วยังเป็นคนโสดอยู่เงี้ย ก็ ไม่แน่หรือไปจนถึงแบบอาจจะไม่สมหวังเลยด้วยอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ถ้า ไม่อย่างนั้นก็จะต้องเป็นความรักที่แบบไม่เปิดเผย แบบประมาณว่าแบบก็คบกันแต่คนอื่นก็ไม่รู้ว่าสองคนนี้คบกัน หรือ ดูสองคนนี้สนิทกันเหมือนกับเป็นแฟนเลยแต่ จริงๆแล้วเป็นแค่เพื่อนกันไม่ได้มีอะไรกันเลย ก็ได้ มันจะเป็นความแบบซับซ้อนซับซ้อนอะไรเงี้ยสำหรับไพ่ใบเนี้ยนะครับหรือ มีความสัมพันธ์ลึกลับซับซ้อนกันถึงเขาเรียกว่าเป็นเมียน้อยเลยเป็นความลับแบบปกปิดเลย ใบนี้จึงเป็นไพ่อีกใบหนึ่งที่เขาเรียกว่าเป็นไพ่เมียน้อยแต่ไม่ใช่แบบถ้ามีคนมาดู หมอด้วยแล้วเนี่ยขึ้นไพ่ใบเนี้ยหมอ พูดไปเลยไพ่เมียน้อยเนี่ยโอ้โหหน้าอาจจะแดงได้ไม่ใช่เขินนะครับอาจจะโดนฝ่ามือ ของเจ้าหล่อนได้นะครับ <laughs> อ่ะทีนี้ต่อมามาดูคนที่มีคู่ คนที่มีคู่เนี่ยก็จะมีเป็นคู่ที่แบบคือเหมือนกับว่า มีความลับ บางอย่างปกปิดคู่เอาไว้อะไรเงี้ยไม่ได้บอกกันทุกเรื่องอะไรเงี้ยเป็นคู่ที่มีความเป็นส่วนตัวสูงอะไรเงี้ย นะครับ หรือ อีกแง่หนึ่งก็คือว่า เป็นคู่ที่มีความรักแทรกรักซ้อน อะไรอย่างเงี้ย ไม่ไปเป็นอะไรนะเป็นมือที่สามก็มีมือที่สามมาแทรกอะไรอย่างเงี้ยนะครับใบนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นผู้ชายได้ไพ่ใบนี้เนี่ย ก็ อาจจะเป็นผู้ชายที่เจ้าชู้ ประมาณนี้ นะครับ ต่อไปด้านสุขภาพ สุขภาพเนี่ยด้วยความเป็นแบบราชินีพระจันทร์น้ำขึ้นน้ำลงอะไรอย่างเงี้ย ก็มักจะมีปัญหาเกี่ยวกับ ต่อมไร้ท่อ ระบบน้ำในร่างกาย ระบบประจำเดือนที่ไม่ค่อยแน่นอน แล้วก็บางทีก็จะมีภาวะนอนไม่เป็นเวลา บางทีกลางคืนดึกๆแล้วไม่ง่วง เหมือนอารมณ์อยากจะอ่านหนังสือ อารมณ์อยากจะจัดบ้านยามค่ำคืนอะไรเงี้ย บางทีแบบรู้สึกว่าเฮ้ยตามเหตุตามผลมันควรจะนอนจะนอนจริงกลับนอนไม่หลับ นี่ก็คือปัญหาเรื่องสุขภาพเพราะฉะนั้น คนที่ได้ไพ่ใบนี้ก็แนะนำ ให้ เหมือนแบบ คือเขาเรียกว่าจัดระเบียบของเวลา ให้ดีแล้วจะระเบียบในความคิดให้ดีแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นนะครับ ต่อไปในแง่การเดินทาง ก็บอกได้เลยว่าไพ่ใบนี้ชอบมักที่จะเก็บตัวก็เลยจะไม่ค่อยได้มีการเดินทางไปไหนเท่าไหร่ นะครับ หรือถ้าจะเดินทางไปไหนไปไหนเนี่ยก็เดินทางไปแบบ ไม่เปิดเผยเป็นความลับแล้วไปกับคนลับๆอะไรอย่างเงี้ย คนอื่นก็จะไม่รู้เลยว่าคนนี้ชีวิต จริงๆเขาเป็นยังไงนอกจากเขาจะเปิดเผยเฉพาะบางคนจริงๆเท่านั้น นะครับ ซึ่งคนนั้นเขาถือว่าเป็นความลับของเขาเช่นกันครับผม อีกด้านหนึ่งในเรื่อง บ้านของเขาจะเป็นยังไงล่ะบ้านของเขาการจัดบ้าน แน่นอนล่ะจะเป็นบ้านที่ดูดี สวยหรูมีสไตล์มีศิลปะในการจัดบ้าน แต่ เป็นไปตามอารมณ์มาเที่ยวบ้านคนนี้เนี่ยอารมณ์เนี้ยโอ้โหจัดสไตล์นี้เลย อยู่ๆเปลี่ยนอารมณ์ เปลี่ยนสไตล์ได้อีกแต่มันก็ดูดีเหมือนกันนะแต่มันอาจจะแบบตามอารมณ์อะอารมณ์นี้อยากจะจัดแบบนี้อารมณ์นั้นแบบอยากจัดแบบนั้นอะไรเงี้ย เขาก็ชอบของเขาแบบนั้น ก็อาจจะมีแบบ เอาภาพศิลปะมาประดับในบ้าน หรือมีงานศิลปะ มาโชว์ ตามแบบตามสวนตามบ้านอะไรเงี้ย ก็จะเป็นสไตล์ของบ้านของ คนที่มีไพ่ High Priestess ตรงเนี้ยนะครับ ต่อไปสุดท้ายละสำหรับไพ่ใบนี้ก็คือ ในแง่ลบ หรือถ้าเป็นไพ่หัวกลับหรือ ในด้านที่เป็นปัญหา นะครับ ก็ เป็นเรื่องความสัมพันธ์ เพราะความสัมพันธ์ที่มันแบบลึกลับซับซ้อนไม่ชัดเจนอะไรแบบนี้เนี่ย มันจะต้องเหมือนแบบ ควบคุมได้ หรือต้องแบบ อย่างรู้อะไรบางอย่างอะ แต่ในแง่ลบอะ ด้วยความที่เธออะ เหมือนแบบ ลึกๆแล้ว ถือว่าเป็นแบบสาวไร้เดียงสา innocent ก็คือไม่มีเซนส์ใดๆอย่างเงี้ยหรือว่าเรียกว่าอ่อนต่อโลกเนี่ย ก็ในแง่ลบก็คือ ความสัมพันธ์ก็อาจจะผิดพลาดได้หรือว่าถูกหลอกได้นั่นเอง ก็ต้องระวังไว้แล้วเสริมในเรื่อง ข้อมูลและเหตุผล ให้มากขึ้นเพราะบางทีไม่ใช่แต่ตัว เจ้าหล่อนเองที่จะมีความลับกับคนอื่นแต่บางทีในแง่ลบก็คือเจอคนอื่นที่มีความลับ หรือมาหลอก เธอได้เช่นกัน ครับผม ก็จบสำหรับไพ่ใบ นี้นะครับหมายเลข2 The High Priestess สวัสดีครับ